สำหรับสาวราศีธนูนะครับแหมคลิปนี้เราก็มาล้วงลึกนะครับแหมจริงไม่จริงอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะก็แบ่งปันประสบการณ์นะใครที่คิดจะจีบสาวราศีธนูก็รู้เอาไว้ว่าเขาเป็นคนเยี่ยงนี้ตรึนะครับอ้าวเขาบอกว่าสาวราศีธนูเนี่ยเขาบอกว่ามีความสดใสเนี่ยนะเหมือนเด็กๆเออเขาเรียกว่ามีทัศนคติที่ดีนะครับมามองโลกสดใสฟุ้งฟริ้งนะครับอ้าวถัดมาเขาบอกว่า สาวราศีนี้นะครับแหมไว้ใจเธอได้เสมอนะครับนะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีไปหมดนะครับด้วยความกระตือรือร้นเนี่ยนะก็จัดได้ว่าเป็นความเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นเนี่ยอย่างมากนะครับสาวราศีนี้นะครับสาวราศีธนูเนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่อยู่ไม่สุขนะครับจุกจิกจุกจิกไปเรื่อยนะครับนะสาวราศีนี้นะครับไม่ค่อยผูกมัดสักเท่าไหร่นะครับนะอ้าวลักษณะนิสัยนะเขาบอกว่าสาวราศีนี้นะครับนะเป็นคนซุ่มซ่ามแต่เธอก็ไม่เซ่อซ่านะจ๊ะว่ากันอย่างนั้นนะครับ อ่าถัดมานะเขาบอกว่า สาวราศีนี้นะครับมักจะตามใจตัวเองเป็นที่สุดนะ และเธอก็มาพร้อมกับดวงนะครับนะ เพราะว่าเธอเนี่ยนะ มีความดวงดีเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ดวงดีไม่พอเขาบอกว่าด้วยความที่เธอมีเสน่ห์เนี่ยนะเจอเธอแล้วเนี่ยนะเออจะหลงรักนะครับหรือว่าหลงเสน่ห์ของเธอนะครับว่ากันอย่างนั้นนะ สาวราศีนี้นะครับมักเป็นคนฉลาดนะครับนะเพราะว่ารู้ไปหมดซะทุกเรื่องนะครับนะเออ ด้วยลักษณะแล้วเนี่ยนะเธอก็มีการวางท่าที่ดีนะครับนะมีลักษณะการตัดสินใจที่เร็วนะแต่ก็เปลี่ยนใจได้ง่ายนะครับนะมักจะต้องการอิสระในชีวิตนะครับเออ สาวราศีนี้นะเป็นสาวที่เรียกได้ว่าเป็นสาวนำสมัยนะทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับนะต่อให้ทันสมัยอย่างไรนะครับศีลธรรมเนี่ยนะก็ยังมีประจำใจอยู่นะครับนะสาวราศีนี้มักมีลางสังหรณ์ที่ดีนะครับนะลางสังหรณ์เนี่ยนะสัมผัสได้โอ้โหเจนสัมผัสได้เลยว่างั้นเถอะนะครับนะ สาวราศีนี้นะครับมักจะชอบเปิดเผยนะครับไม่ชอบปิดบังสักเท่าไหร่นะมีความตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับนะจัดได้ว่าเป็นคนที่ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาบอกว่านะ เป็นสาวที่ใจดีนะครับนะเป็นสาวที่ใจดีจังเลยว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวสาวราศีธนูนะครับเขาบอกว่ามีลักษณะที่มีดวงตาเปล่งประกายแข็งแรงแก่งกล้านะครับน่าทึ่งนะสมกับเป็นสาวธาตุไฟพลังสูงนะครับสาวราศีธนูเนี่ยนะเธอมีรูปลักษณ์ธนูเป็นสัญลักษณ์นะจัดอยู่ธาตุไฟนะครับสาวราศีนี้มีดวงตาที่เปล่งประกายดูแข็งแกร่ง แก่กล้าน่าทึ่งเลยทีเดียวนะครับเธอจัดว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเลิศนะครับนะอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งราศีเลยก็ว่าได้นะครับอ้าวเขาบอกว่าสิ่งดีๆที่อยู่เคียงข้างสาวราศีธนูนะครับเขาบอกงี้ว่าสีที่ work สุดๆก็คือสีเหลืองนั่นแหละนะครับเหมาะเหม็งกับเธอมากที่สุดนะอัญมณีสุดเด่นนะครับนะบุษราคำหรือพลอยสีเหลืองนะครับนะต้นไม้คู่ชีพนะครับนะ คือต้นโอ๊กหรือต้นไทรนะครับนะสัตว์พา โชคนะครับเขาเรียกว่า เลี้ยงแล้วดีนะครับนะเลี้ยงแล้วเฮงนะครับเขาบอกว่าคือสุนัขนะที่แสนที่จะน่ารักกับม้าที่สง่างามนะครับบางคนบอกไม่สะดวกที่จะเลี้ยงนะครับก็หารูปพุงรูปภาพนะครับนะหรือสัญลักษณ์เนี่ยนะเออมาเป็นจี้แขวนคอหรือว่าเป็นรูปปงรูปปั้นรูป อ่ารูปภาพนะครับมาแปะเอาไว้ก็จัดได้ว่าดีงามเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับผม